สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อมฝาสูบ อีซูซุ85 แรงนะครับ85 แรง 4BB นี่แหละ มันร้าวนะครับ มันร้าวเขาบอก เจอรอยร้าวนะครับก็เลยโทรมาปรึกษา ก็เลยให้ส่งมาให้ดูนะครับปรากฏว่าเจอรอยร้าวจริงๆนะครับ จะให้ดูรอยร้าว นะตัวนี้ยิ่งร้าวใหญ่เลยนะครับส่วนมาก ฝา 85 นิสสันนะครับ จะเจอรอยร้าวฝั่ง ID นี่แหละ ฝั่งบาวาล์ว ID เข้าไปหา เนื้อฝานะครับรอยยาวๆเลย ในวงเนี่ยรอยร้าวนะครับ นี่ก็รอยร้าว บางฝาก็ไม่เป็นนะแต่ถ้าเป็นฝานี่แหละ ตัวนี้เป็น 4BB นะครับ85 แรง 110 แรงนะเวลาเจอรอยร้าวจะเจอตรงนี้แล้วก็เจอระหว่างบาว ID IC อันนี้ก็คือน่าจะเกิดจาก ความร้อนนี้ก็ร้าวเหมือนกันนะครับ จากรูน้ำรูระบายน้ำกับเสา คันฝาสูบ กับเสื้อสูบ ก็เจอนะครับ ก็ส่งซ่อมนะครับ ก็จะได้ทำการรื้อนะครับ ก่อนซ่อม ก็สอบถามกันเข้ามาพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องราคา ว่าซ่อม ขนาดไหนประมาณไหนนะครับ ก็ฝาสูบมันขึ้นอยู่กับลักษณะของฝานะครับผม แล้วก็ยี่ห้อรุ่นด้วยนะครับ บางรุ่นอะไหล่แพงนะครับ ค่าซ่อมมันก็อาจจะแพงตามนะครับ แต่ส่วนมากก็ราคาไล่เลี่ยกันนะครับถ้าเป็นฝาเหล็กหล่อ ถ้าฝาอลูมิเนียมก็ รุ่นอะไรแพงๆหน่อยนะครับยี่ห้อหรูๆหน่อยก็อาจจะแพงขึ้นกว่าเพื่อนนะครับ ราคาเก่าๆแล้วก็เก่าอาจจะถูกลงนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ค่ายนะครับบางที่ก็ ราคาไม่เหมือนกันนะครับรับซ่อมกันหลายที่ครับทั่วประเทศนะครับ การซ่อมแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะคล้ายกัน หรืออาจจะเหมือนกันนะครับ ก็ตรงไหนดีก็พิจารณากันดูแล้วกันนะครับ การรับประกันการใช้งานนะครับ แต่บอกไว้ก่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เคยพูดหลายคลิปแล้วที่ผ่านมา สำหรับฝา ส่งซ่อมฝาแตกนะ ก็แนะนำให้ซ่อมได้ครั้งหนึ่งสองครั้งแค่นั้นพอนะครับ ถ้าซ่อมเกินนั้น มันจะเกิดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เพราะว่าเวลาซ่อม เราต้องมีการไปปาดหน้าใหม่นะครับทำให้ฝาสูบบางลงนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า ซ่อม3ครั้ง4ครั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็ ไม่ว่ากันนะครับหากเจ้าของรถ เขาเตรียมใจที่จะซ่อมนะ แต่โดยจริงๆแล้วผมก็บอกตรงๆนั่นแหละไม่ควรเกินครั้งสองครั้งนะครับ ที่จริงมันซ่อมครั้งเดียวก็น่าจะโอเคแต่ถ้า2ครั้งแล้วก็ มันก็จะบางลงไปเรื่อยนะครับผม ถ้าบางลงมากๆก็ หลายอย่างนะครับทั้งปัญหาเรื่องความร้อน ทั้งปัญหาเรื่อง เขาเรียกอะไรล่ะ ส่วนผสมในห้องเผาไหม้อะไรประมาณนั้น อาจจะเพี้ยนไปเปลี่ยนไป แรงอัดอาจจะมากไปน้อยไปนะครับมีผลหมดนะครับ บางคนบอกว่าปาดออกก็เสริมประเก็นแทนสินะครับฝาบางก็เราเพิ่มประเก็นหนานะครับ คำว่าประเก็นถ้าหนามากๆก็ไม่ดีนะครับไม่ว่ารถอะไรรถเล็กรถใหญ่ ประเก็นหนาก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับเจอประเก็นหนา เวลาเราขันประกอบยิ่งยากนะครับประเก็นหนา การกดประเก็นหนาให้แนบสนิทกับหน้าเสื้อสูบยากกว่าประเก็นบางนะครับ เหมือนประเก็นไฟเบอร์กับประเก็นเหล็กนั่นแหละ ประเก็นเหล็กนี่มันดีมันทนนะครับ แต่ว่าถ้าเจอฝาซ่อมอย่างนี้เข้าไปฝาปาดหน้าเข้าไปใช้ประเก็นเหล็กในบางที่ไม่จบนะครับ งมกันทั้งวันทั้งอาทิตย์เดือนก็มีนะครับประเก็นเหล็ก แต่ถ้าบางคนเอาไฟเบอร์ใส่จบทำไมประเก็นไฟเบอร์ใส่มันจบ เพราะประเก็นไฟเบอร์มันยุบตัวง่ายนะครับมันมีแรงยุบตัวจังหวะที่มัน เว้ามันแหว่งหรือเขาปาดหน้าไม่ดีมันก็กดได้นะครับประเก็นไฟเบอร์ ประเก็นเหล็กนี่ถ้ามัน ปาดไม่เรียบจริงๆปาดไม่เป๊ะจริงๆนะครับ ประเก็นเหล็ก ใส่นี่ไม่จบนะครับมันจะแลบมันจะดันประมาณนั้น ก็ ถามว่าอันไหนดีล่ะที่พูดเรื่องว่าประเก็น ไฟเบอร์ประเก็นแท้นะครับถ้าเป็นฝาซ่อมนะครับฝาซ่อมฝาปาดหน้านะครับ แนะนำให้ใช้ ไฟเบอร์นะครับ ประเก็นไฟเบอร์ประเก็นไฟ ไส้เหล็กนั่นแหละประเก็นไฟไส้เหล็กหรือประเก็นไฟเบอร์นั่นแหละ ครับ จบงานง่ายนะครับ แต่ว่า อายุการใช้งานมันไม่นานนะครับ ถามว่าไม่นานนานแค่ไหนนะครับ มันตอบยากครับ เป็นเดือนเป็นปีประมาณนั้นแหละ บางคนก็ 6-7 เดือนนะครับ บางคนก็ 2 ปี 3 ปีนะครับ 10 ปี แล้วแต่การใช้รถ บางคนก็วิ่งน้อยนะครับ บางคนก็ขี่บ้างจอดบ้างวันละ 10-20 บางคนก็ไม่ได้ขี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครขี่หนักๆอัดแรงๆนะครับ วิ่งไกลๆนะครับก็ควรจะใช้ประเก็นเหล็กนะครับ แนะนำประเก็นไฟเบอร์ก็ ใช้ได้ครับ แต่ว่าประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ ควรจะมีการไปขันอัด ประเก็นลงนะครับ ที่เพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าจะมีการยุบตัวอยู่แล้วนะครับ ขี่ไปสักพัก 2-3 เดือนมันก็อาจจะมีการหดตัวลง แล้วก็ไปขันอัดลงใหม่ก็ ใช้ได้ ถ้ามีการไปขันย้ำรอบ2รอบ3มันจะทำให้ เกิดรอยช็อต ระหว่าง บ่าวาล์วหรือระหว่างปลอกสูบได้นะครับ ก็เอาให้ลงพอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่หาที่ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ สามารถ สอบถามเข้ามาแล้วก็ถ้าให้คำแนะนำได้ก็จะให้นะครับผม อันไหนที่ให้ไม่ได้ก็ไม่ให้นะครับ คือตอบไม่ได้ก็ต้องบอกว่าตอบไม่ได้นะครับผม ก็ฝาสูบไม่ใช่ว่าจะซ่อมได้ทุกฝานะครับ บางฝาก็ซ่อมไม่ได้นะครับผม บางฝาก็ซ่อมไม่ได้ต้องยอมรับจริงๆว่าบางฝาก็เกินความสามารถนะครับ พิจารณาแล้วไม่น่าซ่อมก็จะไม่ซ่อมนะครับผม แต่อันนั้นที่เคยซ่อมนะครับ ก็จะบอกว่าซ่อมได้แล้วก็เสนอราคาไปนะครับ ลูกค้ารับได้ก็ซ่อมรับไม่ได้ก็ไม่ซ่อมก็ว่ากันนะครับผม ถ้าใครมีเงินมีตังค์หน่อยก็ซื้อฝาใหม่นะครับผม ฝาใหม่ก็จบนะครับ หนาด้วยนะครับได้ความหนาด้วยได้ฝาใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็พิจารณาลองดูนะครับ แก้ไขเสร็จแล้วก็มาทำการนะครับ มาปาด มาคว้านนะครับคว้านเสร็จก็ไป อาบน้ำเช็ครั่วนะครับ หลักๆมีแค่นั้นนะครับ ฝาสูบไม่รั่วก็คือใช้ได้นะครับผม หากฝาสูบรั่วก็คือใช้ไม่ได้นะ ทำยังไงถึงจะไม่ให้มันรั่วนะครับประมาณนั้น ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ